ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ของเรา โดยอาจารย์จะเข้ามาให้ความรู้พวกเราผ่านทางเออออนไลน์นะครับผม
สวัสดีครับ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับผม
ชัดเจนครับอาจารย์
และแชร์สไลด์เกิดไป ก็สวัสดีท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยที่ต้องมานอกสถานที่นะครับเรามีอีกหนึ่งประชุมที่จะต้องมาพูดนะครับ ก็วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการรักษามะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยรังสีรักษาและก็การปฏิบัติตัว ก็ดีใจที่ทุกๆท่านให้ความสนใจในการรักษาโรคนี้นะครับ ก็จะสังเกตว่าโรคมะเร็งเนี่ยก็รักษาหายได้มากขึ้นทุกทีทุกทีนะครับทีนี้รังสีรักษามีประโยชน์และช่วยในการรักษามะเร็งอย่างไรเรามาดูกันครับ อันดับแรกก่อนก็คงมาทำความรู้จักรังสีก่อนนะครับ ว่ารังสีรักษาที่ใช้เนี่ยมันมีกี่ประเภทด้วยกันนะครับ โดยส่วนใหญ่ที่เราใช้ในประเทศไทยเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายสุดนะครับ ก็คือเป็นรังสีเอ็กซเรย์หรือแกมมาเรย์นะครับก็จะมีการใช้อิเล็กตรอนนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้ที่จุฬาเราก็มีการใช้อนุภาคโปรตอน ซึ่งก็เป็นเครื่องใหม่ที่จะทำให้เราใช้รังสีได้อย่างถูกต้องแล้วก็ผลข้างเคียงน้อยนะครับ แต่นอกจากนี้เนี่ย ในต่างประเทศเนี่ยเรายังมีการใช้
อาจารย์ อาจารย์
อ่าขออนุญาตครับอาจารย์
คาร์บอนไอออนนะครับ
อาจารย์ครับ
ครับ
อาจารย์ไม่ได้แชร์สไลด์ครับ
ขอโทษทีนะครับ ลองว่า ต้องขออภัยในความขรุขระอันนี้ทุกท่านเห็นแล้วใช่ไหมครับ
แล้วครับอาจารย์
โอเคฝั่งซ้ายมือนะครับ
ขอบคุณครับ
คือรังสีที่เราใช้ในการฉายรังสีในปัจจุบันนะครับ ก็เป็นเอ็กซเรย์นะครับ ซึ่งรังสีเอ็กซเรย์เนี่ยต้องบอกว่าประเทศไทยมีศูนย์ที่สามารถฉายรังสีได้เยอะและกระจายอยู่ตามภูมิภาคต่างๆนะครับ เรามีโปรตอนนะครับ แล้วก็ในต่างประเทศก็ยังมีคาร์บอนไอออนนะครับ ก็จากซ้ายไปขวาครับราคาก็แพงขึ้นหลายเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ ก็หวังว่าในอนาคตเราจะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีขึ้นนะครับ ก็จะช่วยดูแลผู้ป่วยมะเร็งของประเทศไทยครับ ถัดมาเรามาดูกันนิดนึงครับว่ารังสีรักษาเขาทำงานอย่างไรครับ ก็จะขอแบ่งเป็นง่ายๆสองขั้นตอนด้วยกันครับ รังสีรักษาทำสองอย่างครับ อันที่หนึ่งก็คือไปทำให้เกิดสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ก็คือรังสีไปทำปฏิกิริยากับน้ำนะครับ ก่อให้เกิดสาร อนุมูลอิสระเกิดขึ้น อนุมูลอิสระเนี่ยก็จะไปทำลายตัวสารพันธุกรรมที่อยู่ภายในเซลล์นะครับ อันนี้เป็น process หลัก เป็นขั้นตอนหลักเลยเกิดขึ้นประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในคนไข้นะครับ อีกขั้นหนึ่งอีกวิธีการหนึ่งคือรังสีเองเนี่ยไปทำลายสารพันธุกรรมโดยตรงในเซลล์เลยนะครับ ซึ่งอันนี้เกิดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองวิธีนะครับรวมกันทำให้เกิดสารพันธุกรรมที่อยู่ภายในเซลล์เนี่ยมีความผิดปกตินะครับ แล้วก็ถ้าปริมาณรังสีมากพอ สารพันธุกรรมโดนทำลายมากพอเซลล์ก็จะ สูญเสียความสามารถในการแบ่งตัว ก็ทำให้เซลล์มะเร็งไม่เจริญเติบโตหรือเซลล์ตายในที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอน ดังนั้นเนี่ยรังสีรักษาไม่ได้น่ากลัวครับ มันไม่ร้อนไม่รู้สึกแล้วก็ไม่เจ็บนะครับ แต่อย่างไรก็ดีครับรังสีรักษามีผลข้างเคียงครับ ก็ขึ้นกับว่าฉายตรงไหนก็จะออกไปตรงนั้นนะครับ ถัดมาครับรังสีรักษาใช้ในมะเร็งลำไส้ใหญ่อย่างไรนะครับ ก็หน้านี้ผมจะอธิบายยาวนิดหนึ่งนะครับ ถ้ามองด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะแบ่งเป็นระยะนะครับ ระยะเริ่มต้น ระยะลุกลามเฉพาะที่ แล้วก็ระยะแพร่กระจายครับ ถ้าเป็นระยะเริ่มต้นเนี่ยการรักษาก็จะมีแค่สีเขียวทั้งเดียวเลยครับ คือการผ่าตัดนะครับ การผ่าตัดเนี่ยถือว่าเป็นการรักษาหลักแล้วก็ได้ผลดีในมะเร็งลำไส้ใหญ่ระดับเริ่มต้นนะครับ แต่ถ้าเป็นระยะลุกลามเฉพาะที่แล้วนะครับ ที่มะเร็งลำไส้ใหญ่ส่วนปลายหรือมะเร็งทวารหนักที่เราเรียกกันเนี่ยนะครับ การรักษาเนี่ยก็ยังประกอบไปด้วยการผ่าตัดเป็นหลักอยู่นะครับ แต่จะมีการรักษาเสริมครับ ซึ่งถ้าเป็นการรักษาเสริมก่อนผ่าตัด ก็จะมีตั้งแต่การฉายรังสีแบบยาวครับ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด ครั้งนะครับ ร่วมกับยาเคมีบำบัด หรือการฉายรังสีแบบสั้นก็ได้ครับ แล้วก็ต่อด้วยยาเคมีบำบัด หรือฉายรังสีแบบสั้นอย่างเดียว ห้า ครั้ง แล้วก็เว้นระยะไปแล้วก็ไปผ่าตัดนะครับ หรือปัจจุบันก็มีการให้ยาเคมีบำบัดเพียงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ไปผ่าตัดนะครับ แต่สังเกตว่าการผ่าตัดเนี่ยยังถือเป็นการรักษาหลักในในมะเร็งลำไส้ใหญ่และมะเร็งทวารหนักนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าผ่าตัดก่อนเลยนะครับ คุณหมอบอกว่าโอ้ดูแล้วก้อนยังสามารถผ่าตัดได้แล้วผ่าตัดออกมาผลทางพยาธิวิทยาหรือผลชิ้นเนื้อเนี่ยมีปัจจัยเสี่ยงบางอย่างที่จะทำให้โรคกลับมาเป็นซ้ำนะครับ ก็อาจจะต่อด้วยการให้ยาเคมีหลังผ่าตัดได้นะครับ หรือในกรณีบางท่านที่ผลการผ่าตัด มีข้อบ่งชี้ว่าอาจจะมีโรคกลับมาเป็นซ้ำเฉพาะที่ในอนาคตได้เนี่ยการฉายแสงหลังผ่าตัดก็อาจจะทำได้เช่นกันนะครับ ทีนี้ก็มีการพูดถึงเริ่มมีการพูดถึงการรักษาแบบไม่ผ่าตัด อันนี้คือใครครับ เนื่องจากว่าในกลุ่มที่ได้รับการรักษาก่อนการผ่าตัดเนี่ยครับ เราพบว่ามีคนไข้อยู่ประมาณสักหนึ่งในห้าถึงหนึ่งในสี่ ที่ อาจจะ มีผลชิ้นเนื้อที่ตัดออกมาแล้วไม่พบเซลล์มะเร็งเลยก็คือ อ่าไม่พบรอยโรคมะเร็งเลยในชิ้นเนื้อที่คุณหมอตัดออกมานะครับก็มีคำถามว่าเอ๊ะแล้วกรณีจากนี้การผ่าตัดยังจำเป็นอยู่หรือไม่นะครับซึ่งเราก็พบว่าจริงๆแล้วการผ่าตัดยังถือเป็นการรักษาหลักและและเป็นมาตรฐานในปัจจุบันนะครับยกเว้นในกลุ่มคนไข้ที่มีความเสี่ยงสูงที่จะต้องได้รับการผ่าตัดอันนี้อาจจะเปลี่ยนมาใช้วิธีการตรวจติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับไม่ว่าจะการทำ เอ็ม อาร์ ไอ อยู่เรื่อยๆการส่องกล้องเป็นประจำนะครับแล้วก็การตรวจร่างกายเป็นประจำเพื่อดูว่าโรคมันกลับมาเป็นซ้ำหรือไม่นะครับงั้นตอนนี้การรักษาในกลุ่มที่เป็นระยะลุกลามเฉพาะที่เนี่ยการผ่าตัดเป็นหลักนะครับการฉายรังสีมีทั้งก่อนและก็หลังการผ่าตัดขึ้นกับข้อบ่งชี้ของผู้ป่วยแต่ละรายครับผม ส่วนถ้าเกิดว่าเป็น มะเร็งทวารหนัก ระยะลุกลามไปแล้วนะครับการรักษาหลักก็จะเป็นงานของคุณหมอทางด้านอายุรกรรมมะเร็งที่จะให้ยานะครับไม่ว่าจะเป็นยาเคมีบำบัดยามุ่งเป้าหรือยาภูมิคุ้มกันบำบัดนะครับส่วนการรักษาเฉพาะที่ครับเช่นการผ่าตัดหรือการฉายรังสีเนี่ยก็จะเหมาะในกลุ่มที่โรคมะเร็งลุกลามและมีอาการเฉพาะที่ครับเช่นโรคกระจายไปที่ปอดไปที่ต่อมน้ำเหลืองไปที่กระดูกหรือว่าไปที่สมองเป็นต้นนะครับก็ต้องพิจารณาดูว่าในแต่ละที่เนี่ยจะสามารถให้การรักษาเสริมที่จะเป็นการผ่าตัดหรือการฉายรังสีได้หรือไม่นะครับมันก็จะเป็นแนวทางการรักษาที่เกี่ยวกับรังสีรักษาสำหรับผู้ป่วยมะเร็งทวารหนักนะครับ ทีนี้ระหว่างการฉายรังสีมีการปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างนะครับก็อันดับแรกเลยนะครับแอลกอฮอล์กับบุหรี่เนี่ยถือเป็นอาจะบอกว่าเป็นศัตรูตัวร้ายและเป็นสารก่อมะเร็งอยู่แล้วที่เรารู้กันนะครับอีกอันนึงก็จะลดผล ที่เกิดจากการฉายรังสีด้วยก็คือทำให้การฉายรังสีเนี่ยมีประโยชน์น้อยลงนะครับอันถัดมาอาหารครับอาหารเนี่ยช่วงระหว่างที่ผู้ป่วยกำลังฉายแสงอยู่ก็อาจจะมีเรื่องของภาวะ ความเสี่ยงหรือผลข้างเคียงทางด้านทางเดินอาหารอาจจะทำให้คลื่นไส้อาเจียนหรือว่า อาจจะท้องอืดได้บ่อยนะครับมันก็ควรจะรับประทานอาหารที่ย่อยง่ายปรุงสุกใหม่นะครับแล้วก็ ทานให้ครบทั้งห้าหมู่ให้พลังงานเพียงพอนะครับนะครับแล้วก็อาจจะยังต้องลดอาหารที่มีกากใยสูงอยู่นะครับเพราะเราก็ยังกังวลเรื่องของลำไส้อุดตันนะครับกิจวัตรประจำวันเนี่ยจริงๆสามารถใช้ได้เกือบปกติเลยนะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เกือบปกติออกกำลังกายได้เบาๆนะครับแล้วก็สำคัญมากคือต้องพักผ่อนให้พอนะครับร่างกายจะได้ฟื้นตัวได้ไวนะครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งไม่แพ้ร่างกายครับการดูแลจิตใจของตัวเองแล้วก็ครอบครัวเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าทั้งคนไข้แล้วก็คนรอบตัวเนี่ยก็ต้องการกำลังใจแล้วก็ต้องช่วยกันดูแลจิตใจด้วยกันนะครับซึ่งก็สามารถขอคำปรึกษาได้จากแพทย์เจ้าของไข้หรือว่าอยากจะพบกับจิตแพทย์หรือนักจิตบำบัดก็ถือว่ามีส่วนที่จะช่วยให้เราผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ค่อนข้างดีนะครับ ทีนี้ผมขออนุญาตพูดเรื่องความเข้าใจผิดเกี่ยวกับรังสีนิดหนึ่งนะครับ อันที่หนึ่งคือรังสีทำให้ร้อนนะ ผมคิดว่าหลาย ๆ ท่านก็คงจะเคยเห็นนะครับ คนไข้ฉายรังสีแล้วหน้าดำหน้าไหม้นะครับ หมอจะบอกว่ามันไม่ร้อนได้ยังไงนะครับ จริง ๆ ก็ต้องเรียนว่ามะเร็งที่อยู่แถวๆบริเวณศีรษะและลำคอหรือเต้านมเนี่ยเป็นมะเร็งที่อยู่ตื้นครับ เวลาฉายรังสีไปเนี่ยบริเวณผิวหนังตรงนั้นเนี่ยจะได้รังสีปริมาณค่อนข้างสูงครับ เมื่อผิวหนังได้รังสีสูงเนี่ยเขาจะไม่สามารถผลัดเซลล์ผิวใหม่ได้นั้นรูปร่างหน้าตาที่เห็นออกมาเนี่ยมันก็จะคล้ายกับคนไข้ที่โดนไฟลวกเลย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ความร้อนนะครับ มันเกิดจากเซลล์ผิวหนังที่ตายไปแล้วไม่สามารถสร้างเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมาได้ทันนะครับนั้นรังสีไม่ร้อนนะครับสองรังสีไม่ทำให้ผมร่วงครับรังสีเนี่ยฉายเฉพาะตรงทวารหนักเนี่ยไม่ทำให้ผมร่วงแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดฉายตรงบริเวณศีรษะก็อาจจะทำให้ผมร่วงได้นะครับ แล้วก็รับรองว่าร่วงแน่ๆนะครับ แต่ก็หลังฉายครบก็จะผมขึ้นนะครับ อันที่สามผู้ป่วยต้องแยกตัวจากผู้อื่นหรือไม่นะครับ ไม่ต้องนะครับรังสีที่เราฉายรังสีให้กับคนไข้อยู่ที่โรงพยาบาลครับ ปิดเครื่องก็ไม่มีรังสีแล้วนะครับ ไม่มีรังสีติดตัวกลับบ้านนะครับ แล้วก็ผู้ป่วยที่ฉายรังสีต้องห้ามโดนแดดหรือเปล่า ไม่ห้ามนะครับ สามารถที่จะเดินไปไหนมาไหนได้ตามปกตินะครับ แต่ก็ไม่ควรจะโดนแดดที่แรงจนเกินไปนะครับ อันที่ห้าครับ การฉายรังสีใช้สำหรับผู้ป่วยมะเร็งที่เป็นมากเท่านั้นแล้วใช่ไหมต้องเป็นระยะสี่แล้วใช่ไหมถึงจะฉายแสงไม่จริงนะครับรังสีรักษาเนี่ยสามารถใช้ในการรักษาผู้ป่วยมะเร็งได้ทุกระยะเลยครับผม ก็บทสรุปสำหรับการใช้รังสีรักษาในมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับก็จริงรังสีรักษามีบทบาทในทุกระยะของมะเร็งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นก่อนการผ่าตัดเพื่อที่จะช่วยให้คุณหมอผ่าตัดผ่าตัดได้ง่ายขึ้น ลดผลโอกาสที่จะกลับมาเป็นซ้ำในอนาคต ลดผลข้างเคียงจากการใช้รังสีเมื่อเทียบกับการใช้รังสีหลังผ่าตัดนะครับ แล้วก็รังสีรักษาเนี่ยมีผลข้างเคียงครับส่วนใหญ่เป็นผลข้างเคียงแบบชั่วคราวนะครับ หลังหยุดใช้รังสีไปสัก สองสามอาทิตย์อาการก็จะดีขึ้นครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลของ รังสีรักษาที่ใช้ในทวารหนักครับ ก็อยากให้ทุกท่าน